ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทั้งช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เป็นอย่างไรท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้ หลุดเด้อจ้าเด้อหลุดอีหลีท่านผู้ชม หลังจากที่เดิน มาติดติด 9 วันติดเนาะจ้าเนาะ เดินมา9 วันติดเมื่อวานนี้หลุดไปแล้วเด้อจ้าเด้อหลุดไปแล้วนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้มารับชมกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ เขาคือเก่าท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเลขตารางนี้บ่เคยหลุดโดนละกะบ่หลุดซ้ำเด้อจ้าเด้อบ่เคยหลุดโดนละกะบ่หลุดซ้ำนะจ๊ะเนาะ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทาง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจทั้งช่องนำในเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชมช่วงนี้ ทาง YouTube เพิ่นปิดกั้นเด้อจ้าเด้อทาง YouTube เพิ่นปิดกั้นสำหรับท่านใดที่บ่ได้เบิ่งคลิปซุมื้อ มันจะบ่เด้งแจ้งเตือนเด้อจ้าเด้อมันจะบ่เด้งพ่อๆแม่ๆมันจะบ่แจ้งเตือนนะจ้าเนาะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้นำแล้วก็ที่สำคัญ กระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะเด้อกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเราไม่กดคำว่าทั้งหมดทุกคลิป มันก็จะไม่เด้งเด้อจ้ะเด้อมันก็จะไม่เด้งไม่แจ้งเตือน มันจะแจ้งเตือนเป็นบางคลิปเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อคุณแม่คุณพ่อโทรมาหาคลิปบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ พ่อกดติดตามไว้แล้วเด้อแอดมิน แต่ว่าเป็นหยังคือบ่เห็น เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่กดติดตามไว้แล้วก็จริงเด้อจ้าเด้อ ที่สำคัญคือ อย่าลืมกดกระดิ่งข้างขวามือจิ้มลงไปครั้งหนึ่งนะจ๊ะเนาะคุณพ่อจิ้มลงไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ มันจะเด้งขึ้นบอกว่าแจ้งเตือนบางคลิปหรือว่าทั้งหมด ให้คุณพ่อคุณแม่กดลงไป คำว่าทั้งหมดเด้อจ้าเด้อก็จะเห็นทุกคลิปที่แอดมินหนูน้อยลง เพราะว่า YouTube เพิ่นปิดกั้นนะจ๊ะเนาะทาง YouTube เพิ่นปิดกั้นเอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 เลขในตารางนะคะ 5 6 9 0 2 3 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 5 และ 6 วิ่ง 5 รูด 5 เด้อจ้าเด้อวิ่ง 5 รูด 5 6 ชุดเด่น 5 6 5 9 5 0 5 2 5 3 และ 6 2 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดมินเน้น15 คู่ วินเด้อจ้าเด้อแอดมินเน้น15 คู่วิน เน้นพิเศษปกติและ VIP ได้แล้ว คือหยุดนะคะได้แล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นไปทั้ง3รอบเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบก็จริงนะคะแต่ไม่ได้มา3รอบทุกวัน แอดมินถึงเน้นย้ำว่าได้แล้วคือหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็อย่าลืมระวังเบิ่นกันเบิ่นไว้นำเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ว่าอยากจะเล่นเลขเบิ่นเนาะเนาะกับเบิ่งเลขในตารางเอาเด้อจ้าเด้อ 5 5 6 6 9 9 0 0 2 2 3 3เนาะจ้าเนาะเลขเบิ่น6คู่ ในตารางเลยเนาะจ้ะเนาะเด่นในตารางไป กันเบิ่นไว้เด้อจ้าเด้อ สำหรับชุด3ตัว20คู่นั่นจอบซ่อมเอาเด้อจ้าเด้อจอบซ่อมเอา ไม่ได้มาทุกวันแต่มาบ่อยมาก มื้อนี้ก็ จอบซ่อมเอาคือเก่านะจ๊ะเนาะติดไว้ตาละบาท2บาทถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะสำหรับ3ตัว20คู่นั่นเนาะจ๊ะเนาะเอา สำหรับแนวทางให้ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ ต่อมาแอดมินจะโฆษณาขายสินค้าเนาะจ๊ะเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจอยากจะสนับสนุนทางร้านเนาะจ๊ะเนาะแอดมินหน่อยมี กาแฟเพื่อสุขภาพยาสีฟันครีมสบู่ มาแนะนำเลยจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ปวดแขนปวดขา ปวดแอวเนาะจ๊ะเนาะปวดแขนปวดขาปวดแอว ปวดนำเส้นนำเอ็น เส้นเอ็นยึดเด้อจ้าเด้อ มือชาเท้าชานิ้วล็อก ปวดเมื่อยตามร่างกายเนาะ แอดมินหนูน้อยแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ลองทานกาแฟตัวนี้เด้อจ้าเด้อสำหรับกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อไม่มีอันตราย ป่วยโรคใดก็กินได้อยู่เด้อจ้าเด้อสำหรับกาแฟตัวนี้บ่ผิดต่อกับโรคอีหยังเนาะจ้ะเนาะเป็นโรคเบาหวานความดันกินได้ ทานได้ สำหรับกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเขาชะงม สกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดนะคะ เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเมื่อยสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดเด้อจ้าเด้อจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้าเด้อปวดแขนปวดขา มือชาเท้าชา นิ้วล็อก เส้นเอ็นยึดนะจ๊ะเนาะสำหรับกาแฟตัวนี้ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้าเด้อลอง สั่งไปทานเบิ่งเด้อจ้าเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ มีปัญหาเหล่านี้อยู่นะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะเนาะสำหรับตัวนี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับโมโนตัวนี้เป็นโมโนเด้อจ้าเด้อโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น โมโนตัวนี้จะช่วย บำรุงสายตาเด้อจ้าเด้อช่วย บำรุงสายตาบำรุงประสาทนะจ๊ะเนาะสมองประสาท สำหรับโมโนตัวนี้จะช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ ผิวพรรณ ขาวสว่างกระจ่างใสมีออร่าเด้อจ้าเด้อสำหรับโมโนตัวนี้ สกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น3ชนิดเด้อจ้าเด้อ สำหรับกาแฟ รสชาติกลมกล่อมมากๆเด้อจ้าเด้อรสชาติกลมกล่อมมากๆ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ว่ามันกล่องน้อย แอดมินหน่อยมีกล่องใหญ่นำเด้อจ้าเด้อ เป็นห่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะบ่แม่นกล่องเป็นห่อใหญ่กล่องน้อยเพิ่นจะบรรจุกล่องน้อยๆแบบนี้ สำหรับ50ซองนั้นเป็นห่อใหญ่เด้อจ้าเด้อ กล่องเล็ก หรือห่อใหญ่ตกซองละ15บาทเหมือนกันนะคะตกซองละ15บาทคือกัน กล่องเล็ก15ซองราคา225บาท ถ้าสั่ง2กล่อง450บาทแอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนเด้อจ้าเด้อ ห่อใหญ่บรรจุ50ซอง ราคา750บาทแอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนคือกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ปวดฟันเสียวฟัน เคี้ยวน้ำแข็งไม่ได้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ นะจ๊ะเนาะลูกเล็กเด็กแดง ตื่นเช้ามาน้ำลายบูดนะจ๊ะเนาะท่านใดที่ชอบทานชากาแฟและสูบบุหรี่แอดมินหนูน้อยแนะนำยาสีฟัน สมุนไพรนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ด้วยจ้ะเด้อ จะช่วยบรรเทาอาการปวดเหงือกอักเสบนะจ๊ะเนาะ ทางช่องปากของเฮาล่ะท่านผู้ชม ใส่ดีดีท่านผู้ชมลองสั่งไปใส่เบิ่งนะจ๊ะเนาะสำหรับยาสีฟันหลอดละ190 บาทนะคะ ขนาด160 กรัมหลอดใหญ่มากนะคะ สั่ง2หลอดแอดมินหนูน้อยก็ส่งฟรี หรือจะค่าสินค้าในร้านได้สั่ง2ชิ้นขึ้นไปแอดมินหนูน้อยส่งฟรีแต่ขอเป็นแบบโอนด้วยจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำแอดมินหนูน้อยแนะนำครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะนะคะสำหรับครีมตัวนี้ใช้เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ช่วย ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรูขุมขนกระชับเด้อจ้าเด้อเพียงชุดละ150 บาทส่งฟรีตั้งแต่ชุดแรก แล้วก็สบู่ล้างหน้าใบบัวบกสบู่ล้างหน้าทองคำเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่2ตัวนี้ใช้ล้างหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะมีสบู่ถูตัวล้างหน้าได้กลิ่นหอมฟองเยอะสบู่กูต้าเร่งผิวขาวเด้อจ้าเด้อกูต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แพ็คละ190 บาทแอดมินน้อยส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ส่งไป20 บาท หมดแล้วท่านผู้ชมสบู่สั่งมาล็อตเมื่อวานนี้ ก็จะเหลือแพ็คเดียวนี่ละท่านผู้ชม ท่านใดที่โทรมาก็คือ ก็สิได้2สีนี่ล่ะ อาทิตย์หน้าแอดมินสั่งของเขาอีกเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นอาทิตย์หน้าล่ะท่านผู้ชมหรือว่า ประมาณ 4-5 มื้ออาทิตย์หน้านั่นล่ะท่านผู้ชม 4-5 มื้อก็ได้ อาทิตย์หน้าของเขาอีกสบู่ท่านใดที่จะเอาสีใดสุดใดก็โทรมาสั่งจองไว้ได้ ส้มขมิ้น บ่รู้คือกัน ชมพู่น่าจะ พอมีสั่งนะจ๊ะเนาะชมพู่เลี้ยงขาวกับ น้ำนมข้าวเด้อจ้ะเด้อ แพ็คละ190 บาทขายดีมากนะคะสำหรับสบู่ตัวนี้นะ อาม่าบัดใดกะหมด แอดมินหน่อยก็ใส่คือกันทูตัวดีดี ทูตัวดีคือหยังนี่ ขี้ไคลหลุดดีมากนะคะ กลิ่นหอมฟองเยอะมากสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาสบู่ กูลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว แพ็คหนึ่งจะมี10ก้อนแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ขาดได้คือ2สีนะจ๊ะเนาะถ้ามี2สีคละได้2สีถ้ามีสีเดียวก็คือเอาสีเดียวไปเด้อจ้าเด้อ แพ็คละ190บาทเมื่อวานนี้ของเขามากก็คือว่า20บ้านส่ง ไป หมดพอดีเหลืออยู่แพ็คเดียวท่านผู้ชม เพราะว่าสั่งมา20แพ็ค สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะเด้อที่เบอร์ 0926325513 สำหรับท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ก็เมมเบอร์ทักไลน์เพิ่มเพื่อน บอกด้วยว่าขอเข้ากลุ่มนะจ๊ะเนาะถ้า ทักไลน์เข้ามาซื้อบ่บอกแอดมินกับบ่ได้ดึงเข้าเด้อท่านผู้ชม บ่รู้ว่าจะมาสั่งของหรือว่าจะมาเข้ากลุ่มนะจ๊ะเนาะหรือว่าบางท่านก็เด้งขึ้นมา กับบ่ได้เข้ากลุ่มบ่ได้ซื้อของนะจ๊ะเนาะมันก็มีหลายคนที่เด้งเข้ามาแบบนั้น เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่มาถ่ายคลิปบ่เห็นตัวเลข ไปข้างหน้าเด้อจ้าเด้อแอดมินว่างตั้งแต่ต้นคลิปเด้อจ้าเด้อว่างตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว แนวทางตัวเลขอยู่ท้ายคลิปบ่มีเด้อจ้าเด้อคลิปนี้แอดมินโฆษณาขายของอยู่ท้ายคลิปเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ